ซอยห่อเนี่ยมีข้าวต้มกุ้ยนะ แต่ไม่รู้อร่อยเปล่าไม่เคยกินอ่ะมันบอกข้าวต้มกุ้ย5 บาทอ่ะ ข้าวต้ม5 บาท
ไอ้เหี้ยข้าวต้ม5 บาท
ข้าวต้มแม่งกว่าว่า
ไอ้เหี้ยซดหนึ่งคำหมดเนี่ย
ละลีมีข้าวต้ม2 บาท
เอ้ยเอออร่อยนะแถวบ้านก็มี กินกับไข่เค็มยำไข่เค็ม
โอ้โห กูเปรี้ยวปากเลยไอ้เฮีย
<laughs>
มันมีนาได้เป็นผู้ชายแกก็ชอบกินใช่ไหมแบบคนกินเหล้าอ่ะ ก็เลยไปกิน
ยิ่ง เขาเรียกว่า
แกก็สั่งมาให้กินโอ้โหไอ้เฮียพอมากินตอนโตแม่งอร่อยชิบหาย
นะ เขาเรียกว่าเริ่มแก่ละ
เออ
อายุเริ่มมาไอ้เหี้ย ข้าวต้มนี้ตอนปัจจุบันกูก็ยังไม่ได้นี่นะไม่ได้โปรดปรานนะ
ถึง
กูลิ้น
จริงๆสิ
กูลิ้นแมวเฮีย
ไม่ได้ชอบข้าวต้ม ชอบกับข้าว
เล่นฮิวอะไรเงี้ย
ลองไปมิดนะ
หิวกูก็ไม่เล่น กูเล่นโกดโกดกับเชนสองอย่าง
แม่ง อี
มึงกลับบ้านเติมของเลยก็ได้
อืม
ชอบตรงที่ skill Q มัน cooldown แบบเร็ว
ไม่เล่นเอสเรียวเลยวะงั้นนะ
ๆทำไมอะ
เอ็ดเรียวเล่นง่ายกว่า
อยากฝึกเซมิล่าไง
เฮ้ยเฮ้ย ว้า
เฮ้ย
โอ๊ตโอ๊ต
ไอ้คู่ล่างก็ไปนะ
ชอบเสียงตอน combo อะตึงตึงตึง
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
ตึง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 อย่างนี้ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นั่นมัน Valorant บอก
สวย
เรื่องพี่
อ้า
อยากเข้าไปว่าแต่ซีซีมันเต็มไปหมดเลยวะ
ตาย
ulti มันดูดเลือดได้ใช่ไหมซามิล่า
ขอได้ทั้งตัวเถอะว่าไอ้น้อง
ไม่ไม่ปะ
มัน จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดูดเลือดเฉย
อะไร50%ก็คือเพิ่มตอนที่เรามีดาบดูดเลือดแล้วใช่ไหม
เฮ้ยระวังไอ้ถ้ามันมานะมิดมันนะ
อันล่างสุดอะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน ไม่มีสมัยอ่ะติวยาก แต่กูจะเอา
ได้ปะ
กูได้ด้วย แปด ไทเกอร์ กลางโดน
อุ้ย
ๆเกือบ
เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว เกือบลงที่เกมไหม
เอ้า เฮ้ย
เออ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เนี่ยอย่างเวลาก่อน fight อ่ะมึงพยายามกด skill Q เก็บ stack ไปก่อน
โดน
อืม
โอ้
ถ้าเกิด stack เต็มจะฮิว
เฮ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยมึงไม่ต้องรีบ
แตก
นั่นน่ะ
โอ้ยเหี้ย
แป๊บนึงน้อง
ช่วยด้วย ผมหลบตรง skill ตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรกูดันให้
ลังไปลังไป
กูดันให้
ลังไปลังไป บึ้ม สี่ตัวนะเว้ยเยอะนะ
เราภูมิใจที่ท่านได้รับใช้
เยอะนะเยอะนะเยอะนะ
ไอ้เหี้ย support ตัวเดียวมาสี่ตัว
เฮียจะให้ตายเฮีย
อาร์ตมึงแตกนะเว้ย พีพีหนีเหรอ เกมหาย
ครับพี่นักวิเคราะห์ครับ พี่นักวิเคราะห์ครับ
เออเฮ้ย
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ครับคุณกด
เยอะ สิ่งเล่นกู
ครับพี่นักวิเคราะห์
บายบาย
ครับ
อู้เฮีย
สวยมากเลยครับ
ได้นะวารัตวารัตวารัต
ใช้เดตตอลทุกวันเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มองไม่เห็น
กูพยายามดึงมันมาหากูแต่มันจะไปมังกรให้ได้เลยวะเพื่อน
อยากได้
ว้ายเฮียสโล
อุ้ย
เชี่ยแล้วน่ะ เมื่อกี้ถ้ายิงก็ตายเลยไหม
ปาโลมาเฮีย
ไม่
พวกมันมีรอยยิ้มฉายอยู่บนใบหน้า และว่ายน้ำราวกับเป็นเจ้าสมุทร
เหนียวหนึบหนับ เป็นโกโก้เหนียว มันใช่แค่โกโก้เหนียวแหละ
อ๋อ
อย่า
มันมีทอนเมลเหรอวะ
มี ตายห่า
ได้เว้ย
ไอ้เหี้ยมันมีแซกรอกระโดดใส่อยู่
ผลยาก
อ้าวเฮ้ย
ไอ้เหี้ยหายไปไหนวะเว้ย
เออ
เดินเฉย
ไอ้เหี้ยซิงค์บอกไม่ให้กูเดินมั่วเลยให้กูทำอะไรไอ้สัส ยิงอติเล่นเหรอไอ้เหี้ย
ติ้วติ้ว I'm rolling I'm rolling I'm rolling
เอ้าฟิล์มกู
อยู่กับกูเนี่ยแหละ
ไม่โดนไม่โดน missing missing
ส่วนเชี่ย
แป๊บนึงนะ I'm rolling I'm rolling
โอ้ยอันนี้บัฟมหามก่อน อ่า
ไอ้พวกเนี้ยขอสักตัว
โอ้
ไม่ลืมใส่โอรอน
โคลอนโคลอนนี่ตัวในโปเกมอนปะ
นะโคลอนมันขนมไหมเหรอ
นั้นมันโคมารูน
โคมารูนคือเฮียอะไรวะ
โคมารูนอะไรวะ ตัวอะไรวะ
ทำไมมันมั่วไปเรื่อยเลยวะเพื่อน
โคมารูนต้นตัวไหนวะลืม
ไม่มี
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มีแต่โปมารุน
มีแต่โปวารุน
เอ๊ะเออโคมารูน
เฮ้ยกูเจอวารัส
นี่ด้วยล็อกไม่โดน
ไม่เป็นไรกู
จะปิด
กำลังหมุนตัวกำลังหมุนตัว บึ้ม
โคตรตึง
เอ้า ยิงไปเอ็นก็ได้นะ
ไอ้เฮียเดี๋ยวก็เอ็นเดี๋ยวก็เอ็นไม่จบเมื่อกี้อีกไอ้เฮีย
เอาชัวร์ชัวร์
ไม่ไปสักทีมีเนียนหายหมด
ไอ้นี่มันเคลียร์เวฟมันกิ่งเกิน เราต้องดันบนลงไป
มึงดูดิเว้ยCS 300อ่ะ
<laughs> ไอ้เหี้ยเยอะกว่าเอดีอ่ะ
เอา
ไอ้เฮียไอ้รอบตะเกียบที่เราแม่งไปกระจุกกันอยู่หน้าเขาแล้วแม่ง ดันไม่เข้าอ่ะไอ้เหี้ยเว่ยตัวเดียวเลยไอ้สัส
ตลอดทั้งเกมกูโหม่งไอ้เหี้ยแซกมั้ง
ไม่ต้องปั๊ม
สวย
กูจะปั๊มดาบเอฟ
ในไฟกูไม่ได้โหม่งวันนั้น
อุ้ย
อุ้ยโดนว่ะ อุ้ย